โยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พบกับผมตูน KC Racing นะวันนี้ไม่เจอพี่โบ๊ทมาเจอผมตูน KC Racing เพราะว่าพี่โบ๊ทติดภารกิจวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าคันนี้ครับผม Accord Gen 10 พร้อมกับชุดล้อยางมาดูกันว่าเขาใส่อะไรบ้าง มาฝั่งนี้แล้วกันตัวนี้ ลูกค้าเลือกเป็นล้อ Vage นะผม Vage VF-06 ตัวนี้เป็นล้อ Flow Forming ก็น้ำหนักเบาอย่างที่พี่โบ๊ทบอกไปหลายๆคลิปนะ ถือว่าเป็นล้อยี่ห้อที่ ฮิตสุดๆของร้านเราเลย ส่วนเรื่องยาง เดี๋ยวขยับไปดูใกล้ๆหน่อยครับพี่ ส่วนยางลูกค้าเลือกเป็น Nexen SU1 ครับผมเป็นยางอยู่ในกลุ่มนุ่มเงียบนะผมแล้วก็แฝงด้วยความสปอร์ตเล็กน้อย ก็ถือว่าเป็นยางยอดฮิตของร้านเราเหมือนกันก็จับคู่กันนะผม2อย่างนี้ใส่เข้าไปในรถ Accord Gen 10 เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใส่แล้วออกมาจะหล่อขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวติดตามเราเลยครับเอาละทุกคนตอนนี้เราก็เอาล้อมาใส่กับยางนะครับผมโดยที่ตอนแรกอะผมลืมบอกสเปคล้อกับสเปคยางไปโดยที่ยางตัวนี้จะเป็นไซส์ 245 35 R 20นะเป็นขอบ 20 ส่วนล้อ Vage เนี่ยจะเป็นกว้าง 9 off 34นะผม แล้วก็เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวเราจะเอานำไปใส่กับรถที่จอดอยู่ฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ ติดตามชม
5 minutes later.
เสร็จเรียบร้อยแล้วผมสำหรับ Accord Gen 10 คันนี้กับล้อ Vage VF-06 แล้วก็ยาง Nexen SU1 ดูหน้าตาของเขาครับผม เป็นไงหล่อ ก็สีตัวนี้อ่ะได้ง่ายสีดำด้าน ถือว่าคุมโทนอยู่ในยังไงออกให้อารมณ์ดุดันนะกับตัวรถที่เป็นสีดำก็ออกมาประมาณนี้ความสูงรถก็เท่าเดิมเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนสตาร์ทมาตัวนี้ก็สวยงามใช้ได้ ก็สำหรับใครนะผมที่ สนใจ ล้อ Flow Forming นะผมของ Vage ก็มาติดตั้งกับเราได้ที่ KC Racing นะผมเดี๋ยวเราจะ ทิ้ง เพจ Facebook แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะผมใครสนใจก็ติดต่อกิงกังเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ตูนก็มารีวิวเฉพาะกิจก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้เราด้วย สวัสดีครับผม